ตอนนี้หรือตอนเก่า
ตอนใหม่เลยตอนใหม่เลยตอนเก่าเดี๋ยวเขาเก็บไว้เล่า
อ๋ออันนี้ตอนนี้อันนี้ตอนนี้เออเออเดี๋ยวตอนเก่าเดี๋ยวมี
ไว้เล่าไว้เล่าทีหลังตอนใหม่เลยนี่เขาก็เขาก็เดินมาพี่ก้ายเดี๋ยวผมเดินไปดูงานข้างนอกหน่อยนะ
เออ
รอบๆสนามเขาก็ไปเดินล่อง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 เขาได้กลับมาเป็นกำเลยกูคิดในใจที่เดี๋ยวมันซื้อได้ไงวะไอ้ที่เขาเดินซื้อก็ได้แต่เดียวไอ้เดี๋ยวซื้อมาเป็นกำเลย
เออ
ไอ้เดี๋ยวก็เดินซื้อมาวางไว้ซื้อมาวางไว้ใส่กระเป๋าเก็บไปประมาณสักสองสามอาทิตย์อะไปเรื่อยแล้วจังหวะเขาจะใช้ตังค์เขา ทุกที่เขาจะไปไลฟ์ในอิสระพระเครื่องได้บ้างอะสามร้อยห้าร้อยของเขาเนี่ย
เออ
พันสองพันเขาก็เขาก็ไลฟ์ของเขาได้
ขายได้ขายได้เรื่อยๆนะมีลูกค้าเขามีลูกค้าอยู่ตลอด
เขาไลฟ์ได้เขาไลฟ์ได้ เสร็จปุ๊บทีนี้ด้วยด้วยความที่เขาก็เริ่มใช้ตังค์แล้วนี้ เขาก็เอาพระไปขายใน ในงานประกวดพระ
อืม
เชื่อว่ามันมันตัดสินใจถูกมันล้มมวยหมดเลย
เพราะมันมันไม่มีทุนอ่ะมันไม่มีตังค์ติดมือแล้วอ่ะ
ขาดทุนไปสี่หมื่นกว่าบาท ใช่คิดขาดทุนไปสี่หมื่นกว่าบาทเขาบอกพี่รู้งี้ผมไม่ซื้อดีกว่าก็เลยสอนมันคำนึงบอกว่าเดียวเคยไหม วันนี้เราไม่ได้ซื้ออะไรเลยเราเดินออกมาเนี่ย เราก็เฮียซื้อไว้ก่อนไว้ซื้อทิ้งไว้ก่อนไว้ แต่คำว่าซื้อทิ้งไว้ก่อนเนี่ยมึงอย่าลืมนะว่าถ้ามันขาดทุนมึงไม่ซื้อดีกว่า
ใช่
เข้าใจป่ะอันนี้คือถ้าเราซื้อแล้วขาดทุนเราไม่ซื้อดีกว่าเราเริ่มเราเราซื้อแล้วเราเก็บไว้มันขาดทุนเราอย่าไปซื้อเราเอาเงินใส่กระเป๋าไว้รอซื้อชิ้นชิ้นที่ได้กินเลยดีกว่าคราวนี้มันก็เลยเปลี่ยนความคิดไงว่าเขาซื้อ
พี่ไก่การดูเนื้อนวะดูยังไงครับ
เนื้อนวะมันจะมันจะไม่เป็นมันไม่เป็นทองแดงนะนวะจะออกเขียวถ้าทองแดงก็จะออกแดงถ้าเป็นนวะจะออกเขียว
แต่ว่ามันจะมีเขาเรียกนวะแก่ทองแดง
แก่แก่ไม่ใช่นวะแก่เงินมันจะออกเขียวภายเงินเลย
มันก็จะออก แก่เงิน แล้วที่มันออกแดงๆอ่ะ
นะครับ ถ้าหลอดแดงนั้นมันจะเป็นแบบเป็นโลหะผสมทองคำเยอะ
อ่า
อ่ะอย่างเงี้ยไอเดี๋ยวก็เลยเอาพระเนี่ยล้มมวยทั้งหมดทั้งมวลเลยแล้วเขาก็บอกว่าพี่ไก่ผมแม่งขาดทุนแม่งไปสี่หมื่นสองพี่ได้สี่หมื่นสี่เนี่ยผมล้มมวยผมขายไปแสนกว่าบาท พอผมมันมันทุนได้สองแสนจะขายได้แสนกว่าบาทผมขาดทุนไปสี่หมื่นสี่นั่งคิดทุกอันแล้วก็เลยบอกมึงแล้วมึงเชื่อกูยังว่าจริงๆมึงยังไม่ต้องซื้อเขาเดินเขาไปก็อย่างที่กูบอกอ่ะเขาเดินไปเว้ยเดินรอบสนามเลยเขากลับมาเขาซื้อพระเต็มเลยแต่คนอื่นไม่ได้ของนะไอเดี๋ยวได้คนเดียวไม่ได้ได้ไงมึงซื้อดีคนเดียวเลย
<laughs> แล้วคนอื่นเขาซื้อแล้วเขาเห็นไม่เห็นกำไรเขาก็ไม่ซื้อใช่ป่ะไอ้นี่ก็ช้อนหมดเลย
ใช่แต่อันนี้เขาเปลี่ยนความคิดแล้วเขาก็เปลี่ยนความคิดใหม่ซื้อพระที่มันมีกินไอเรื่องไอเรื่องไอเรื่อง